นะครับ สุดท้ายที่24นะฮะถ้า25 26 27 28 29 30ขึ้นแถวที่3เลยนะฮะ แถวที่1จะสุดท้ายที่12นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เลยนะครับสุภาพบุรุษเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน่าจะครบแล้วนะของพ่อพศ92 02 1 05 05 06 06 06 07 06 07 07 06 07 08 08 09 8ขึ้นหน้า9ถอยครับ09 09 08ขึ้นไปครับผม09 08ขึ้นครับ08ขึ้นเลยครับ09 09 09 10 11 11 12 12 12 12นะครับ หัวแถวครับ
หัวแถวที่2ครับ
ตอนนี้ก็เป็น
13
กิจกรรมการ
13 13 14 14 15 16 16 17 17 18 19 20
เข้ากลุ่มนะฮะ จะมีการแบ่งกลุ่มทั้งหมด4 กลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มนี่จะให้เข้าแถว ตอนเลี้ยงหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะ เลี้ยงตาม พศเกิดไข่เกิดก่อนฮืออยู่หัวแถวนะฮะแล้วก็ไล่มาจนถึง
20 20 21 21 22 22 21ไปอยู่ข้างหน้า21นะครับ24
ท้ายแถวนะฮะ นี่ฮะ
อันนี้ครับ2 2 5 2 5 2 5 2 6 2 6 2 7 2 7 2
โอ้หลวงท้ายสุดเลยเหรอ
ท้ายสุดครับหนุ่มสุด
5
25ไปอยู่ข้างหน้า
พศก็
12ครับ
12
25 25หัวแถวครับ
12ของผม18นี่ต้องต่อมาหลวงครับเนี่ย
2 9 3 7 3 9 4 1 4 1 โอเค
12ท้ายสุดนะฮะตอนนี้
นะฮะ
อันนี้
วันนี้สุภาพบุรุษเยอะมาก
พศอย่างก็ครับ
24ครับ
เลยนะครับโอเคนะ
24
24 24
ครับ เดี๋ยวจะให้แต่ละท่านนะครับนับนะฮะเราจะมีทั้งหมด5กลุ่มด้วยกันนะครับนับ1 ถึง5นะครับจำเลขของตัวเองไว้นะครับแต่คนที่นับ5ให้ชูมือนะครับแล้วร้องเฮ่ดังๆก็เป็นสัญลักษณ์ให้คนข้างหลังนับ1ต่อไปนะครับ1 2 3 4 เฮ่1 2 3 4เฮ่
อ๋อ อันนี้ เกิดพศอย่างก็ครับ
40
นะครับชูมือด้วยนะเพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ให้เพื่อนต่อไปนะครับเวลานับสะบัดหลังหันหลังไปหาเพื่อนด้วยเพื่อนจะได้ยินเสียงเนาะนะเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่แถวนี้ไปนะครับเสร็จแล้วนะครับ
40 โอเค 40 ได้ กลุ่มวัยรุ่นมาพ่องนะฮะ
ด้านหลัง นะครับวนขึ้นมานะครับสลับกันฟันปลาไปของสุภาพบุรุษนะสุภาพสตรีก็เหมือนกันนะครับเชิญเลยครับ
อ๋อตะกี้นี่ยังไม่มีการแบ่งกลุ่มเตื้อนะฮะกำลังจะแบ่งกลุ่มกันตอนนี้ ตะกี้เป็นแค่การเลี้ยงลำดับอายุนะฮะ อันนี้เป็นการขั้นจัดกลุ่ม5กลุ่ม ท่านนายอำเภอก็นั่งสังเกตการอยู่ตัวนะฮะ <laughs> นี่ฮะมาให้กำลังใจครับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจที่เข้าอบรมทุกคน นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นำการเปลี่ยนแปลงนะฮะ อำเภอน้ำล่องอำเภอแม่ใจครับ
โอเคนะฮะที่
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ครับนับต่อผู้หญิงขึ้นมาเลยนะฮะผู้หญิงจะไม่แยก
อ๋อไม่แยกใช่ไหมฮะ
นับต่อ นับต่อขึ้นมาเลย
เดี๋ยวสักคำนี้เขาจะได้หู้แล้วว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนนะฮะมี5กลุ่มครับ
ผู้หญิงขออนุญาตยกเลิกนะฮะเมื่อกี้ที่นับไว้ยกเลิกนะ
1 2เฮ้ทีสะดุ้งสะเด็นนะฮะ <laughs> เราอื่นเรา
<laughs>
นะฮะนะใครนับหนึ่งยกมือ ใครนับหนึ่งยกมือนะครับเอามือลงครับใครนับสองยกมือ เอามือลงครับใครนับสามยกมือ เอามือลงครับใครนับสี่ยกมือ เอามือลงครับใครเฮ่ดังๆเมื่อสักครู่นี้ยกมือ นะครับนับห้านะเอามือลงครับเดี๋ยวนะครับดูหน้านะครับให้ทุกท่านนะครับนำเก้าอี้ ไปล้อมวงเป็นกลุ่ม นะไปล้อมวงเป็นกลุ่มเนาะโดยที่กลุ่มที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่มือกองนี้บริเวณด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชานี้นะครับกลุ่มที่สองนะครับจะอยู่บริเวณนะครับท่านนายอำเภอนะครับวงล้อมตรงนี้นะครับกลุ่มที่สามจะอยู่ด้านหลังเลยนะครับมุมประตูทางออกด้านหลังนะครับฝั่งขวามือของท่านนะครับกลุ่มที่สี่จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือด้านหลังนะครับและกลุ่มที่ห้าจะอยู่ตรงกลางที่ล้อมเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เวลา2 นาทีครับนำเก้าอี้มาล้อมเป็นวงกลมเลยครับเชิญครับ
กลุ่มสามค่ะกลุ่มสามมาหาอ้อยได้เลยเดี๋ยวอ้อยจะไปยืนรอ
ครับผมสมาชิกนะครับเรียกสมาชิกได้เลยนะครับ
ลองอยู่กลุ่มไหน
กลุ่มสาม
เหลือที่นะครับเราดูที่นะครับเหลือที่ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
<laughs> ตอนนี้ กลุ่ม 4
กลุ่มสามค่ะกลุ่มสามอยู่อ้อยเลยค่ะช่วยรอนี่นะ
เราเหลือที่ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเราดู นะครับ
ล้อมเป็นวงเลยค่ะ แต่ละคนจะเหมือนกันนะคะล้อมเป็นวงเลยล้อมเป็นวงเลยค่ะเก้าอี้ออกมาจ้ะ เก้าอี้ออกมา ที่เป็นกลุ่มสี่เนอะ ที่สี่ค่ะ กลุ่มสี่ทางนี้นะคะกลุ่ม นี่กลุ่มสาม อันนี้กลุ่มห้าร้องเพลง
อ่ะกลุ่มหนึ่งอยู่ไหนยกมือกลุ่มหนึ่ง เอามือลงครับกลุ่มสอง เอามือลงครับกลุ่มสามครับ เอามือลงครับกลุ่มสี่ เอามือลงครับกลุ่มห้า นะโอเคนะตอนนี้ใครไม่มีเก้าอี้ครับลากเก้าอี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะจะให้เวลานะครับ2 นาทีนะครับได้ให้ทุกท่านนะครับได้แนะนำตัวเองนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเลือกมีการคัดเลือกผู้นำกลุ่มของเราด้วยนะให้แนะนำตัวเองนะครับ เป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเนาะเอาสั้นๆนะครับทุกคนเลยนะครับเสียงดังๆนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่ละกลุ่มก็จะใช้เสียงแข่งกับท่านเหมือนกันเนาะโอเคนะครับเชิญแนะนำตัวเองได้เลยครับแต่ละกลุ่มครับ
ขออนุญาตประกาศนะคะใครพบเห็นกระเป๋า ที่มี iPad อยู่ข้างในนะคะของปอวิทย์นะคะ รบกวนช่วยส่งคืนปอด้วยค่ะ
เยอะเนาะ
เอาโพเดียมเจอแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะคะใส่กระเป๋าไว้ด้วยนะคะ
เนอร์ ผู้ใหญ่บ้านกาแฟร้อยหมู่สี่ยินดีที่ได้รู้จัก เอาขวาเลย แม่นตัว
อยู่กลุ่มไหน ในกลุ่ม
ครับผม ได้อยู่กลุ่มครับ
แต่เป็นกลุ่มเป้าหมายมันก็
ครับเป็นเก็บภาพบรรยากาศอยู่กลุ่มซี
งั้นเดี๋ยวลงสมาชิกไว้กลุ่มนี้เลย
ได้ครับผมกลุ่มนี้นะครับเนาะกลุ่มซีนะครับเนาะได้ครับ
ตำบลอย่างเจ้า
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมตัวนะฮะเดี๋ยวผมขอหยุดการบันทึกคลิปไว้เท่าอี้ก่อนนะเดี๋ยวอยากจะได้ความรู้ไปพร้อมๆกับอันสมาชิกในการเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้ตัวครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ